กะหล่ำปีแรกหัวคะน้าแรกของป้า เก็บผลผลิตแล้วคะน้าหัวแรก สิเอาให้อาม่า83 ปีคะน้าแรกของป้าจ้ะ คะน้าดอกของป้า หัวแรกแหกหมัน อู้หาวต้าหาวต้า เสียวให้ท่านอาวุโส โอ้หาวเพียวเลี้ยงเข้าจินดีเตียนน้ำมาเพียวเลี้ยง อู้ คะน้าแรกคะน้าแรกเสียวให้อาวุโส
哎呀，我是我呀。
อันนี้เพิ่นเอาแนวปกไว้เด้อพี่น้องเอาแนวปกไว้ปกบ่ ให้แมงเห็น ปกไว้พี่น้องบ่ให้แมงมันเห็น ปกไว้ปกไว้
没那我看下我还有。
<laughs> เสียวให้ท่านอาวุโส มีหอนหัวผักกาดจะเอาหัวผักกาดปั่นกันกินพี่น้องเอ้ยโอ้หลายหลายหลายขั้นขั้นอู้หัวใหญ่แล้วหัวใหญ่แล้ว กินได้แล้วกินได้แล้วโยมิโออูซื้อเทียน สงสัยสิได้อายุเกือบ50 มือแล้วพี่น้อง โอ้ยปลูกผักก็ได้กินผัก เก็บเอาให้อาวุโส กำลังหาอันหัวใดใหญ่ๆ โอ้ คักคักคักพี่ กำลังสิออกหัว เพิ่นเสียไปให้คนข้างๆสวนพี่น้อง มีหยังกับปันกันกิน อันนี้ให้ท่านอาวุโส แบ่งกันกิน อันนี้เพิ่นสิเอาไปให้สวนข้างๆพี่น้อง มีหยังกับปันกันกินได้พี่น้อง ให้กันก็มีความสุขในใจละพี่น้องเอ้ย อุ้ยผักกาดขาวพี่น้องเอ้ย ผักกาดขาวผักกาดขาวงามครับพี่น้อง อันบ้านนี่ใหญ่ดอกนี่ผักกาดขาวก็ได้ให้มันห่อดีๆก่อนอันนี้บ่แม่นของป่าดอก อัน ลุงให้อันหัวผักกาดเพิ่นก็สิเอาอัน เพิ่นก็สิเอาผักกาดเขียวให้ป้าคือกันปุยงน้ำโมโต
一点点时间很
อีเตียนเตียนเจ้าหาปุยงน้ำโมโต
那个弄那个咸菜哦，
อ๋อ
要用那个玉米那个
อ๋อ我知道我一样那样就那样就 เพิ่น
弄个两块就可以。
เพิ่นว่าเอาไปดองเด้อเอาใส่น้ำเขาเพิ่นว่าอุ้ยเฮ็ดคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้หัวผักกาดเพิ่นก็ให้ตัวนี้ขึ้นมาโอ้ยสุดยอดเลยปลูกไผ่เสีย โอ้เพิ่นสิเอาผักตัวนี้ออก
啊，两三颗哦，这个。
แล้วเพิ่นก็สิปลูกบวบลงไปบ้าพี่น้อง อันผักหมุนเวียนสุดยอดเลย เพิ่นให้อัน ผักกาดเขียวไปดองพี่น้องเพิ่นว่าดองใส่น้ำเขาเด้อสมไว้ว่าซั่น โอ้พี่น้องไข่อีหยังนี่ ไข่หอยเชอรี่พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ กะหล่ำป้ากำลังห่อพี่น้องงามบ่ สิได้กินสิได้แจกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ปลูกผัก สำเร็จคักปีนี้ บ่งแม่งก็บ่มีได้พี่น้องเพราะว่าเฮากางมุ้ง อันนี้หัวแต่เอามุ้งออกพี่น้อง เอามุ้งออกแล้วอันอากาศมันผัดหนาวแน่ แมงผีเสื้อมันผัดบ่มามันก็ดีอยู่บาดนี่ สิได้แจกหมู่แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กินได้แจกแล้ว กำลังห่อ อยู่ประเทศนอกป้าสายบ่ได้ไปวัดไปว่า กะปลูกผักปันกันกินนี่ล่ะพี่น้องเอาบุญเอากุศลภาวนาไปนำ บ้านเฮามีบ่ผักแดงๆแบบนี้พี่น้อง 这个什么菜啊？
黄菜，
ผักแดงพี่น้อง
黄菜，
ด้วยสันทีเหินเห่ามา
对，它很补血。
โอ้ดีต่อสุขภาพบำรุงเลือดพี่น้องบ้านเฮามีบ่จ้า ถ้าเบิ่งใกล้ๆ
补血
โอ้ บำรุงเลือดบำรุงเลือด
不能吃啊，就这样子，
โอ้
这样子，
เพิ่นว่ากินใบมันกินใบมัน
这样子哈，然后尾巴这里可以，
โอ้要炒嘛要炒
对对对。
ผักบำรุงเลือดจ้ะพี่น้อง บ่งแม่งกับบ่กินพี่น้องจ้า อันนี้รุ่นเก่าๆคุณพี่น้องเหลือแค่นี้ละเหลืออยู่4-5 กอ อันถอนไปให้หมูกินเบิดแล้วแจกหมูแจกพวกเบิดแล้วนี่เบิดแล้วเดี๋ยวป้าสิมาเสริมใหม่ ตัวนี้รุ่นสอง รุ่นสองกำลังงาม อันกินบ้านได้ดอกให้มันใหญ่อีกน้อยก่อนตัวนี้รุ่นสอง ป้าเอาอัน พวกใบไม้ใบหยังเอามา โปะโปะใส่น้ำเหงามันเด้อพี่น้องเด้อหอมนี่มันมากหลายเด้อพวกใบไม้พวกขี้แกบพวกหยังนี่เนาะแต่ว่าไต้หวันบ่มีขี้แกบป้าก็หาเอาเก็บใบไม้นี่ละมาใส่ กับ